สวัสดีครับ ผมอมฤตวีรชัยภักดีครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามวิคเกอร์ครับ บริษัทสยามวิคเกอร์ก่อตั้งในปี 2537 ก็ในเวลานั้นนะผมก็ยังทำงานประจำอยู่ครับ แต่ว่าก็มีความมุ่งมั่นที่จะอยากจะมีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไปชมงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศ ซึ่งเราก็มองว่าในเวลานั้นเนี่ยสินค้า POP ก็คือ Point of Purchase หรืออุปกรณ์ส่งเสริมการขายณจุดขายเนี่ยได้รับความนิยมในต่างประเทศ แต่ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีการใช้มากนัก ซึ่งก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะทำธุรกิจได้ บริษัทของเราทำเกี่ยวกับงานอะคริลิกแปรรูปครับ อาทิเช่น กล่องใส่โบรชัวร์กล่องอะคริลิก ป้ายโบรชัวร์ป้ายเมนูต่างๆครับ ซึ่งก็จะใช้อยู่ในโรงแรม โรงพยาบาล ธนาคาร แล้วก็ภัตตาคารร้านอาหารทั่วๆไปครับ สินค้าของสยามวิคเกอร์นะครับ เรา จำหน่ายอยู่ใน 4 ช่องทางหลักๆนะครับ ช่องทางที่ 1 นี้ก็จะเป็นกลุ่ม Modern Trade นะครับ ก็คือห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น Office Mate ในกลุ่ม Central นะครับ Makro นะครับ Lotus Big C กลุ่มที่ 2 ครับก็จะเป็นกลุ่มองค์กร เช่น เชนโรงแรม โรงพยาบาล และกลุ่มที่ 3 นี้ก็จะเป็นกลุ่มร้านค้าปลีกค้าส่ง พวกเครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงานทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด และกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มลูกค้าออนไลน์ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วบริษัทสยามวิคเกอร์เราเนี่ยทำการตลาดออนไลน์มากว่า 5 ปีแล้วครับ แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็ลองผิดลองถูก ไม่มีการวางแผนการตลาดออนไลน์ที่เป็นระบบ ก็เลยมีผลว่างบประมาณที่เราใช้ไปเนี่ยไม่ได้รับ feedback ที่ดีเท่าที่ควร ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เราก็ไม่สามารถจะวิเคราะห์ แล้วก็จะแก้ไขได้นะครับว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้าง
จากที่อาจารย์ได้เข้าไปพูดคุยนะคะสยามวิคเกอร์เนี่ยเบื้องต้นแล้วเนี่ยมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วทางสยามวิคเกอร์เนี่ยเป็นบริษัท B2B นะคะเน้นขาย B2B เป็นหลักเปิดมาหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีต้นทุนที่ดีในเรื่องของการทำการตลาดออฟไลน์ แต่ในส่วนปัญหาที่อาจารย์ เข้าไปช่วยแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นเรื่องของออนไลน์ทั้งหมด คือเนื่องจากว่าเขาเปิดมาค่อนข้างนาน เขาเคยชินนะคะกับการทำการตลาดออฟไลน์ เพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยถือเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่นะคะ ทางเจ้าของกิจการเนี่ยมีการพยายามเริ่มสร้างการตลาดออนไลน์สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยมองว่าปัญหาหลักๆของสยามวิคเกอร์จะมี 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการวางยุทธศาสตร์การตลาดออนไลน์ให้เป็นระบบนะคะ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของการเลือกช่องทางการตลาดที่เหมาะสมกับธุรกิจ และสามารถสร้างผลลัพธ์ทางการตลาดได้ เรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องของเทคนิคเชิงลึกต่างๆนะคะ เช่น ทำ SEO ยังไงให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับ หรือเป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน เช่น Line Official Account แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ อาจารย์เลยนำมาออกแบบเป็นวันในการให้คำปรึกษา 4 วันนะคะ โดยที่ man-day แรกเนี่ยอาจารย์เน้นในการให้คำแนะนำการวางแผนยุทธศาสตร์การตลาดออนไลน์นะคะ ว่าของทางสยามวิคเกอร์เนี่ยเนื่องจากธุรกิจเน้นเป็น B2B นะคะ การวางแผนการตลาดออนไลน์เนี่ยจะต้องเน้นการทำ SEM หรือการทำ Search Marketing นะคะ ก็มันจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงเว็บไซต์ให้ดีขึ้น การวางแผนยุทธศาสตร์การทำ SEO ให้เว็บไซต์ติดอันดับ รวมไปถึงการวางแผนโฆษณาทาง Google Ads ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของวันแรกนะคะ ส่วนวันที่2เนี่ยอาจารย์จะเจาะลึกไปเลยนะคะ ในการให้คำแนะนำการปรับปรุงเว็บไซต์ ทางสยามวิคเกอร์เนี่ยมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีข้อปรับปรุงบางประการนะคะ ที่จะปรับเว็บไซต์ให้ดีขึ้นได้ วันที่ 2 เราก็จะมาเจาะลึกกันตรงนั้นนะคะ ส่วนวันที่3เนี่ยอาจารย์เจาะลึกไปในเรื่องของเทคนิคการทำ SEO นะคะ ก็มีเทคนิคหลายประการที่ช่วยนะคะให้เว็บไซต์ของเขาติดอันดับ รวมไปถึงการทำ Research Keyword ด้วยนะคะ ส่วนวันสุดท้ายเนี่ยทางที่ปรึกษาเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำเชิงลึกในเรื่องของการใช้ Line Official Account นะคะ เพราะว่าในส่วนของธุรกิจ B2B เนี่ยบางทีลูกค้าเจอเราผ่านทางเว็บไซต์ แต่บางทีลูกค้าเนี่ยชอบสั่งซื้อผ่าน Line นะคะ ก็เลยมาเจาะลึกให้ในส่วนของ Line Official Account ตรงนี้ค่ะ
จากการที่ทางทีมอาจารย์ที่ปรึกษานะครับได้เข้ามา consult ที่บริษัทของเรา ท่านก็ให้คำแนะนำในการปรับปรุงเรื่องของคอนเทนต์สำหรับเว็บไซต์ ซึ่งจะสามารถทำให้เว็บไซต์ของบริษัทนี้เนี่ยขึ้น SEO เป็นลำดับต้นๆใน Search Google ซึ่งก็จะสร้างความสนใจให้กับกลุ่มลูกค้า แล้วก็ทำให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถค้นหาเราได้มากยิ่งขึ้น ในส่วนที่ 2 นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์เกี่ยวกับ Line Official ซึ่งเราก็สามารถที่จะ activate Line เนี่ยให้สามารถที่จะโต้ตอบกับลูกค้าได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และผลจากการที่ท่านอาจารย์มาให้คำปรึกษาตรงนี้ก็ทำให้ยอดของผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับถึง 20% ครับ นอกจากนี้นะครับก็สามารถจะทำให้ยอดขายออนไลน์ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% ทีเดียวครับ หลังจากที่เราได้รับการ consult จากโครงการนี้นะครับ มีความรู้สึกซาบซึ้งครับ แล้วก็มีความประทับใจที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ทางทีมอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านก็ทุ่มเท ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากโครงการอื่น ๆ ที่เราเคยได้เข้าร่วมนะครับ เพราะว่านอกจากทฤษฎีแนวทางต่างๆ ที่ท่านให้ไว้เนี่ยท่านก็เข้ามา on-site เพื่อให้คำปรึกษา ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำแล้วก็ปรับปรุง แล้วอาจารย์ท่านก็จะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไร แล้วควรจะแก้ไขยังไง ซึ่งทำให้ได้ผลที่มีประสิทธิภาพมากทีเดียวครับ ในโอกาสนี้นะครับ ทางผมเองและทีมงานของบริษัทสยามวิคเกอร์ทุกๆ คนนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และทีมอาจารย์ที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ท่านได้กรุณาสนับสนุนบริษัท โดยให้ทั้งความรู้ให้ทั้งแนวทางที่ทำให้บริษัทเนี่ยจะสามารถไปดำเนินธุรกิจให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ